เงินซื้อน้ำมาควักให้รวดๆเนาะมาย่างไทยจมกูที่ดีเนาะคุณโยงเนาะ
ดอกดวงก็คิดก็ไม่ได้
เออ
ด่าเอาด่าเอา
ก็เลยไม่คิดใช่ไหม
เดี๋ยวมันคิดได้ไงมันด่า
คิดไม่ทันใช่ไหม
โอ้โหหยกนี่ก็พูดอร่อยอร่อย
มาย่างฝนตกกลับบ้านมาได้ก็อยู่แต่กับกูนี่แหละเด้
กินแดก
คือว่าสิเฮ็ดอีหยังมาขายมื้อนี้ก็บ่เห็นเฮ็ดมา
ทุนเบิดละย้ายเอ่ย นี่ร้องเงินอยู่เนี่ย
ยัดท้าบาลีโลยัดหาก็หลายคนกูล้างคนเดียว
นี่ปลาอร่อย
ปลาอะไรวะเนี่ย
ตูรูก็ถามผมมันนะ
ส้มยังไม่เป็นเธอต้องกินพรุ่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเฮ็ดมาอยู่บ่มื้ออื่นกับมื้อฮื้อล่ะเดี๋ยวก่อน
ถามตัวก็ถามตัว ว่าเอาคือว่าสิเอามาให้คือบ่เห็นเอามาให้เพิ่นว่า
ถามสิ
ตูรู
เอาลงมา
กินกินได้ก่อน
มหาเทวีเจ้าหัวหน้าบอก
เออ
อืม
กับข้าวมีตั้งเยอะแยะกินข้าวกับแตงโม
แซ่บ
วันหลังก็ซื้อแตงโมถุงนึงก็พอ
กินข้าวกับแตงโมแซ่บ
กินใหญ่ไม่กินแต่ข้าว
ไม่ค่ะ น้องอิ่มทิพย์
เรื่องนี้กับช่อง
เอออิ่มทิพย์ยิ่งเป็นท้องทิพย์
อิ่มทิพย์เที่ยวทิพย์ท้องทิพย์เออโดนจับเฉยเลยเนาะสองคนผัวเมีย
แจ้งความเท็จ
เออ บ้า
ก็ไปสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเขา
ไปทำให้โรงพยาบาลเขาเสื่อมเสียหมดเลย
แล้วถามว่าตอนที่ไอ้นุ่มกันชัยไปนั้นแล้วทำไมก็นุกก็ไปตามน้ำเพราะไอ้นุ่มมันไปยืนยัน
ใช่ เขาก็ไม่รู้เนาะใช่ไหมล่ะ เขาก็นึกว่าเป็นเรื่องจริง
หมอเขาจะมาทำงานทำไมบ้าบอกขอแตกเออแป้คนมาคิดยังไงวะ
ก็ไม่รู้เขาเหมือนกัน
นะเขาก็ว่ามันเป็นจิตเวชหรือเปล่า
สุดท้ายก็ไหว้สวยทุกคน
ทำเอาพระห้นพระโหนทำโอ
เห็นผู้ใดหลายก็มูเห็นหัวหน้าหลายก็มูเลย
จะมาถ่ายคลิปฉันเนี่ย
ฟ้องเลยแม่
นางเอกช่อง
นางเอกช่องเนี่ยกูไม่ได้เซ็นสัญญาจะเคลียร์เงินกับไม่ได้
โอ้โหส้มตำเหี้ยเผ็ดชิบหาย
เออถ่าย เดี๋ยวไลฟ์สดลง TikTok ดีกว่าเผื่อไอ้นี่
แม่นูระเบิดครก
โอ้โหเหี้ยเลยเผ็ด